นาดินเต็นท์เอสตองบ้านตรงไหนครับตรงกลางเนี่ย นาดินนาดินครับนาดิน
รุ่นหกสิบโล
ของโกโซ่พีดีเคโมโต้สำหรับเวฟฮะ ซื้อเลยรับรอง แล้วก็มาแล้วนะครับในบูธของวงล้อคุณภาพซีรีส์เจ็ดจากเอสตอง หมดแล้วครับรถซ้อมครับ หมดแล้วเชิญนะครับผมจะแข่งรุ่นจูเนียร์เยาวชนแล้ว บล็อกเครื่องยนต์ไม่เกิน สี่สิบเก้า cc นะครับ เอาแล้วเริ่มแล้ว อนาคตแห่งชาติน้องมินเลดี้คนแรกเลยมั้งเนี่ย อภิชาติฟาร์มสองศูนย์สี่ ตัวขี่เป็นสุภาพสตรี เด็กหญิงอภิชาติ <laughs> ขออนุญาตวิ่งใหม่นะครับเพราะว่าน้องก็ไม่รู้ครับ คันต่อไปเชิญเลยนะฮะเดี๋ยวให้อภิชาติฟาร์มวิ่งใหม่นะครับสวัสดีครับ ดีลูก สองศูนย์สี่เดี๋ยววิ่งใหม่นะครับก็จะเหลืออีกสามคันศูนย์หนึ่งศูนย์สองและศูนย์สามนะครับศูนย์หนึ่งเป็นน้องมินเลดี้นะครับศูนย์สองเป็นไอยันยี่สิบเอ็ดและศูนย์สามเป็นเจอ้อยนะฮะ
เหยียดเหมือนมันเหมือนมันเก่งแน่เลยมันล้มแล้วเหมือนมันเก่งอะมันก็เลยแบบไม่กล้าบิดเต็มเหมือนในคันรอบแรก
ได้แล้ว ได้แล้วจากไปนายนอนเมาแล้ว ยังไม่เห็นหน้าเหยินเลย อ๋อเหยินหนักเกินไอ้จะเบาไป เอาละฮะเยาวชนแห่งชาติ เฮ้ยรอบลั่น มันวีด วีดแล้ว เวลา เจ็ดจุดสามสาม ครับ เอาละฮะ อภิชาติฟาร์ม เจ็ดจุดสามสาม
อ้าวทำไมน้องมินไปท้ายเลยอะ
ต่อไปเจ๊อ้อยฮะนี่นะฮะเจ๊อ้อย
ตัวเต็ง
ตัวขี่ก็เป็นนี่ฮะตัวขี่นี่คือเจ๊อ้อยนะฮะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่า ระวังด้วยนะลูกนะเออ เดินหอบด้วยยัดเหี้ยเอาเนี่ยไอ้สัส เอาเรื่อง เจ๊อ้อยจัดให้ วีแล้ว ท้ายเดิน ท้ายเดิน เจ็ดจุดหนึ่งครับโอ้โหยัดเหี้ยเจ๊อ้อยไม่ธรรมดา หลับเลยยัดแม่อภิชาติกูหลับเลยโดนเจ๊อ้อยเข้าไปเจ็ดหนึ่งฮะ วีดว่าวีดว่า อันต่อไปน้องมินเลดี้ครับนี่ฮะน้องมิน วัยรุ่นของสิบสี่ครับช่างแอลจัดให้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์
มาเต็ม
อ้าวแงบแล้ว น้ำมันบางไหมมาบาง <laughs> มีกระสะบัดด้วยยันที่โอลีนประกับ อาร์ เอ็ม เอ้ยโอ้ยวีดว่ะ โอ้มัดไฟเล็กอย่างนี้เว้ยวันวันอย่างนี้มัดไฟเล็กเว้ย <laughs> อัลฮัมดุลิลละห์ เอาละ อินชาอัลลอฮ์น้องบินเลดี้ครับ ไอ้เหยินมาแล้วไอ้สัตว์เดินโยกมาเลยเฮ็ดเหี้ย มึงนี่แม่งของจริง อ่าเอา กูจะไปถ่ายทำต้องที่บ้านมึงหน่อยไว้เดี๋ยวกูต้องไปเยือนไว้ ไอ้เหยินเนี่ยอนาคตแห่งชาติ เออ กูว่ามึงน่าจะไปเรียนพวกกูเทนถวายนะหรือไม่ก็มาทุมวันไหนไอ้เหยิน เอาละน้องมินเลดี้ เอาละแงบแล้วบังงามไส้แล้วเอาฮับดุลิลละ นี่อาจารย์เล็กนี่อยู่ทีมเดียวกันนี่ดูสี่เสื้อ อยู่คอลเลกสี่นี่แหละอัลลอฮ์ ตั้งเลงหน่อยเบาไม่อยู่แล้ว คอลีดรั่วแล้วแบบนี้ มีกล้องโกโปรด้วยไอ้เนี่ยเอาเนี่ย ใจเย็นน้องมิน ฟังป๋าก่อนลูกฟังป๋าก่อนนะ ถอยหน่อยลูกใจเย็นน้องมินนะ เป็นบอดี้ชิโอโน่ครับคันนี้ วีด วีด วีดแล้ว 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 มาวีช้าไปหน่อยครับน้องมินรันแรก แปดจุดหนึ่งห้า วีช้าไปหน่อยมาแล้วเยเที่ย สุภาพบุรุษแห่ง ของลำลี เอาแล้วเว้ย ยันยี่สิบเอ็ด ผู้ใหญ่ช่างผู้ใหญ่ช่าง เค บี ที เอาละ เฮ้ย ไอ้สัตว์เบิร์นยางไง อ่าเอาแล้วเดี๋ยวแบงโดดนอนคอยดูได้ตัวนี้ เอาเว้ย ไอ้เยัน ดูท่า เอาเลยมีเผาตัวด้วย ไอ้เยันเอาไอ้เยันเอาไม่นอนเว้ยรอบวีวีแล้วไอ้เยันหกจุดหกก็โหแดกหลับเลยยันเฮียเอาเฮือเฮือเฮือไอ้สัตว์ไอ้เยันยัดเป็ด
น้องมินดับ
แดกหลับเลยกูบอกแล้วไอ้สัตว์ ตัวตึงตัวตึงเลยยัดเฮียนี่แหละฮะของลำลี โอ้โห หกจุดหกเลยโอ้โหอภิชาติกูหลับเลยยัดเป็ด เอาละฮะ เดือดร้อนไปถึงแปดริ้วแล้วแบบนี้ โอ้ผู้ใหญ่เทิง ป๋าแต่จัดให้ นี่มันไม่นอนนะโอ้ถ้านอนนึกภาพไม่ออกเลย ไอ้เหยินมึงไม่นอนวะเหยินทำไมมึงไม่นอนอ่ะ ไม่นอนแรงกว่า ฮะเพราะ เดี๋ยวอ่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวหน้าลอยเดี๋ยวหน้ามึงอาจจะลอยเหยินเดี๋ยวก่อนไอ้ฉันเป็ด แหมเดินมาบอกเดี๋ยวหน้าลอย เออเดี๋ยวง่ายมันมีเออมันเข้าใจนะโดดนอนแล้วหนักตัวมันอยู่ท้ายไงล้อน่าจะลอยเออยี่แรงลายไปตัวนี้ ของจริง นี่แหละ ไป โอ้โห อภิชาติฟาร์มมาแล้ว เอาแล้วลูกจะตามมาเหยินทันไหมวันนี้เหยินมาดีเหลือเกินลูก อย่าไปยอมกันลูก อภิชาติฟาร์ม วีแล้ว ลั่นแล้ว หก โอ้โหหลับเว้ยเจ็ดสามหนึ่งครับไม่ทันนะวันนี้อภิชาติ ปกติที่แชมป์มาหลายเที่ยวนะ วันนี้ยังอยู่ที่สามนู่นเลย เอาแล้วครับต่อไปเจ๊อ้อย
พี่มิน พี่มินปิดหมวกกันน็อกดิเวลานั้นลมมันเข้าหน้าแล้วหนูจะไม่รู้ ปิดหมวกกันน็อกอะมันจะ
เอาละเจ๊อ้อยหกแล้วเลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหดีกว่าเดิมนิดนึง เจ็ดหนึ่งนี่ถือว่าแรงนะแต่เจอเหยินเข้าไปวันนี้เหยินนี่ใช้ที่อะไรมาวะเนี่ยโคตรโกงเลย
มาเลยครับคันที่สองครับอีกสองคันที่เหลือครับคันที่สองครับ
เหยิน ไอ้เหยินมึงทำอะไรมาวะ ไม่โคตรแรงเลยใครอ่ะ ไปดีกับเมียแล้วดีกับเมียแล้ว ดี ดีกับเมียแล้ว เอาละดี จะมาเมื่อไหร่บอกไม่มานี่เหี้ยเลยนะหมา หมายังดีไปสำหรับคนแบบมึงเนี่ยหมายังดีไปเออ เออ ถ้าไม่มาในมึงที่บอกหมาเขาเรียกว่าไฮยีน่าไอ้สัตว์ไฮยีน่าหมาน่ะ เออ ไอ้เหยินนี่คือผู้นำระดับหนึ่งนะ เหยินจะแซงแล้ว ร้อยมึงโดดนอนว่ะเพื่อน ไหนๆมึงที่หนึ่งอยู่แล้วมึงโดดนอนโชว์กูทีวะเพื่อนรัก เออกูรอมึงเพลงเลยเนี่ยตั้งแต่สนามที่แล้วอ่ะ อ่าใส่ชูตาด้วยเพื่อน ใส่ชูตาด้วยเลยนะ จับจีจับจี แม่งลาย เนี่ยเอาเลยดูท่ามันเนี่ยได้ว่ะ เฮ้ย สุดตีนนี้เลยเนี่ยกูบอกให้ ไอ้ยันเพื่อนรัก มาแล้วเหรอเดือดร้อนแล้วเหรอเพื่อนเอา เอาไอ้ยันไอ้สัตว์ของจริงหกหกห้า อ่ะเฮือ อ่ะเฮือเฮือเยอะเฮียมากูยอมใจเลยสัตว์ ของจริง ขี่ดีไปเมย์อีกโอ้โห เอาเรื่องว่ะ โอ้โหยัดแม่โคตร วี ไอ พี เลย แต่ผมบอกเลยนะสนับสนุนครับเสื้อเมลายครับสติ๊กเกอร์น้ำไม่อาบครับ ไปช่วยอุดหนุนเพื่อนผมฮะ เออ แล้วมันเราใส่ไว้ โอ้โห เย้เที่ยอย่างย้อนย้อนเพื่อนมานี่ก่อนสัตว์จับมือทีโอเคเพื่อน ขวาขวาไอ้สัตว์โอเคมึงแจ๋วมากเพื่อน เราก็เหมือนกัน สุดตีเลยตัวเนี้ยเออไอ้ถ้ามึงโตขึ้นมึงเรียนช่างนะมึงต้องเข้าอุเทนอุเทนถวายเว้ยเออ มึงต้องเป็นสี่คิงเว้ยเหยินเออ แต่โคตรเฟี้ยวเลยเหยินสุดยอดเยอะที่ของจริงเลยกูรอมาเดือนหนึ่งเพื่อรอมึงเลยรู้ป่ะ ครับ ต่อไป สายพานรุ่นไหนพี่ สายพานหกหกครับ สายพานทางไหนทางไหนมา
โอ้ฟังตอนจบ
เซเซ คันสุดท้ายคันสุดท้าย
เขินเลยตอนนี้
เขินเลยทีนี้
เอาเราวัยรุ่นคลองสิบสี่ น้องมินเลดี้ ไอ้สายพานครับยามาฮ่าเอารถมาถังน้ำมันเลยครับสายพาน วันนี้ไอ้เหยินแม่งสุดตีนว่ะ
ครับรุ่นต่อไปนะครับมีอยู่สามคันนะครับ สามคันเราก็จัดแข่งให้นะถ้าแข่งรถมาเลยนะสายพานแวนหกหกชักห้านะครับสามศูนย์หนึ่งบางเอกชัยครับสามศูนย์สองบางเอกชัยครับสามศูนย์สามช่างหมายลาดพร้าวแปดเจ็ดนะพลังน้าหลานนะครับ นำรถมา หน้าตาช่างเวลานี้เลยนะครับสายพานหกหกชักห้านะครับ
น้องมินเลดี้ครับ เจ็ดจุดเก้าห้าสาม ครับ นะครับจบเรียบร้อยครับในรุ่นของเยาวชน สี่สิบเก้า cc นะครับ วันนี้ต้องยอมมาเหยินมันนะโอ้โหวันของมันจริงๆ มันโดนแดดมาหลายเที่ยวแล้วบอกขอหน่อยรอบนี้
รถเอาขบูมาใส่นี่ไง
ต้องจัดดิ
รถไม่มีไง ไม่มีรถไงรถเอาขบูมาใส่นี่ไงรถไม่มีไร
อ่ารบกวนครับไปแท็กเอครับแท็กบีครับด้วย รถซ้อมเก็บนะครับรถซ้อมเก็บนะครับ อ้าวไอ้เหยินหายไปแล้ว ไอ้เหยินไปไหนแล้วเหยินมาลูก คุณแม่คุณยายเรียกแล้วไอ้เหยิน ไปไหนวะไปเยี่ยวมาเดี๋ยว ไอ้เหยินมาแล้วมาแล้ว ออกไปซื้อน้ำสองพี่น้อง ตอนนี้บูธเสื้อ จี ที Speed พร้อมกับ พี ดับเบิลยู Sticker พร้อมให้บริการครับอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ มาแล้วบอสซิกนาซิกไทยแลนด์เอาละฮะวันนี้ได้ฉ่ำกันแน่นอนพี่ตี ใช่ไหมฉ่ำทั้งวันนะวันนี้นะ ไม่ขาดยันทุกขวด ครับมาแล้ว วันนี้แล้วตองด้วยฮะตอง เอส เอ็ม ดี มาแล้วครับซิกไซลับ จัดเต็มครับมาแล้ววันนี้ไม่ต้องเหงาไม่ต้องง่วงไม่มีหลับแน่นอนวันนี้ซิกจัดให้ สีแดงนี่แม่งโคตรมันแล้วบอกให้สีเทาออกหวานสีแดงนี่มันชิบหายเลย และไม่มีตัวยาครับไม่มียาแก้ง่วงยาอะไรทั้งนั้นนะ แต่แม่งยันแน่นอน ช่วยช่วยต่อ
ยิ้มด้วย ยิ้ม